สวัสดีครับพบกับผมวรชิตบุญศักดิ์และรายการกีฬาดังสุดสัปดาห์ครับผม เราก็จะมาเล่าข่าวนะครับ ที่เป็นประเด็น Talk of the Town ประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็คงไม่มีข่าวไหนนะครับกระหึ่มไปกว่าเมื่อคืนเลยนะครับ เมสซี่ครับลีโอเนลเมสซี่ครับผม ก็ได้ออกมาประกาศแถลงการนะครับอำลา บาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการปิดฉากนะครับก็ไม่ได้เป็น one man club แล้วนะครับผมสำหรับล่าสุดเลยนะครับเมื่อวานนี้หลังจากประกาศแถลงอำลาแฟนคลับชาวบาร์เซโลนาเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ไปเปิดตัวทันทีนะครับเมื่อเช้านี้ล่าสุดกับทีมดังครับ เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมเจ้าบุญทุ่มแห่ง ลีกฝรั่งเศสนะครับผมโดยนะครับจะมี สัญญานะครับที่ให้ไว้ ในลีกฝรั่งเศสก็ถึง 2023 นะครับโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 30 นะครับโดยสตาร์วัย 34 ปีนะครับจะมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ 650,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ หรือประมาณนะครับผม 30 ล้านบาทนะครับผมโดยจะได้ไปเล่นคู่กับเนย์ม่าร์นะครับผมสตาร์ชาวบราซิลนะครับผมก็ ลูกหนักจัดเต็มครับปีนี้ก็คงหวังหลายถ้วยนะครับผมไปที่ข่าวต่อไปเลยครับผม น้องแต้วนะครับก็เป็นความสำเร็จของโอลิมปิกเกมนะครับพลิกชีวิตเลยนะครับเผยนะครับ ขอนำเงินรางวัลแห่งความสำเร็จนี้นะครับซื้อบ้านใหม่ให้แม่และซื้อที่ดินเอาไว้สร้างเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับผม โดยล่าสุดครับผมน้องเทนนิสครับเหรียญทองโอลิมปิกกีฬาเทควันโดของประเทศไทยเราก็ประดับยศเรียบร้อยครับเป็นเรืออากาศตรีนะครับผม วันที่ 9 สิงหาคม 2064 ครับพลอากาศเอกแอร์บูสิทธิวันครับผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายยศเรืออากาศตรีให้แก่ว่าที่ร้อยตรีหญิง พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับหรือน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโดหญิงทีมชาติไทยสังกัดกองทัพอากาศเรียบร้อยนะครับผม มาที่ข่าวกีฬาภายในประเทศครับผม สิงห์เจ้าท่าแหมแฟนๆไทยลีกครับผมสิงห์เจ้าท่าท่าเรือ FC เจ้าบุญทุ่มนะครับผมเสริมคมแดนหน้าด้วยการคว้าตัวครับผมฮาเวียร์ ปาตินโยอดีตกองหน้าดาวยิงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสมัยที่คว้า 5 แชมป์นะครับผมทีมชาติฟิลิปปินส์ด้วยนะครับผม ล่าสุดนะครับทีมดังย่านคลองเตยท่าเรือ FC ก็ ประกาศคว้าตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงนะครับเดินหน้าคว้า ตัวฮาเวียร์ ปาตินโยขณะที่ไปฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเพื่อที่จะเตรียมลุยศึกไทยลีก 2021 ถึงปี 2022 นะครับ ที่แน่ๆตอนนี้ท่าเรือเสริมแกร่งมาค่อนข้างน่ากลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางและที่สำคัญครับฮาเวียร์ ปาตินโยไม่ได้มาในโควต้าต่างชาตินะครับมาในโควต้าอาเซียนด้วยนะครับผม เป็นข่าวกับหลายคนครับ ยังเหลืออีกคนนึงครับผม ล่าสุดตัวนี้สะเทือนไทยลีกเลยครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับผมหลังจากที่เจ้าตัวกลับมาจากเจลีกญี่ปุ่นนะครับก็ได้เข้ามาอยู่ที่สโมสร BG ปทุม และล่าสุดครับผมก็ได้คว้าแชมป์กับ BG ปทุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยนะครับ ตอนนี้สัญญาของเจ้าตัวยังเหลือกับ BG ปทุม 5 เดือนนะครับและยังไม่ได้รับการต่อสัญญานะครับล่าสุดครับ นายใหญ่ของ BG ปทุมครับผมคุณประวิน ภิรมย์ภักดีครับออกมาแล้วว่าการเจรจาสัญญานั้นล้มเหลวนะครับคาดว่าจะไม่ได้ใช้งานทิติพันธ์พ่วงจันทร์ในฤดูกาลต่อไปเป็นที่แน่แท้แล้วนะครับโดยล่าสุดนะครับเอเย่น นะครับของทิติพันธ์ครับนายทิติโนนศรีชัยอดีตนักเตะทีมชาติไทยเช่นกันครับซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่นั้นก็ได้ยอมรับว่าเวลานี้มีทีมในไทยลีก ไม่กี่ทีมที่สามารถจ่ายค่าตัวทิติพันธ์ไหวนะครับ ก็เริ่มมีทีมติดต่อเข้ามาครับยังไม่แน่ครับอาจจะได้กลับไปที่ญี่ปุ่นก็ได้นะครับผมเพราะค่าตัวของเจ้าตัวสูงเหลือเกินนะครับผม เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็คงได้ตามข่าวนะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่อยากจะติดต่อเข้ามาครับ ทักเข้ามาได้หรือโทรเข้ามาได้ที่ 065-262-4172 ครับผม นะครับสำหรับท่านที่ติดตามข่าวกีฬาพบกันได้ทุกสุดสัปดาห์ครับผมกับผมวรชิตบุญศักดิ์และรายการกีฬาดังสุดสัปดาห์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ